เนี่ยครับ หัวน้ำบอกสุดแจ่มเลยนะครับผมแล้วก็ตัวอย่างที่ผมบอกมันถอดหน่อย เนี่ย เหมือนเมื่อกี้เลยแต่ดีกว่า ท่านเห็นไหมครับว่าที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยคือตัวมิมงานทั้งนั้นเลยนะครับ ผมถึงบอกว่ามิมอ่ะ ดอกเล็กดอกน้อยนะครับผม สามารถมุดที่ ไปเอานะครับผมไปดูดน้ำหวานเนี่ยได้ นะครับก็จะต่างจากผึ้งหลวงผมพยายามอธิบายว่ามีหลายๆท่านถามผมบอกว่าเฮ้ยพานมันน้ำผึ้งกับน้ำมิมมันต่างกันมันคุณค่าเนี่ยมันต่างกันตรงนี้ต่างตรงดอกเล็กดอกน้อยข้างหลังนะมิมซัดเรียบเลย มันถึงได้ทำรังไวนะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ก็ออกมาอย่างทุกวันแหละ โอ้ยหัวน้ำขาดไปหน่อยนึงนะครับ เป็นเกลือเถานะครับผม จะล้างแล้วครับผมเนี่ยน้องๆมิมบางทีข้างล่างมันดูล้างแต่ข้างบนเนี่ยน้ำดีนะครับ น้ำเต็มหลอดนะครับผม ช่วงนี้แทบทุกที่เลยนะครับผมเพราะว่าดอกประดู่วันนี้บานด้วยโอ้โหนะครับผ่านมาเมื่อเช้านะครับ บานเต็มเลย เดี๋ยวนี้แขวนไว้นะครับผม แต่รู้สึกว่าจะถอดไปหมดแล้วฮะนางพญาอะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นหลอดอยู่นะครับผม เนี่ยเป็นหลอดๆนี่คือหลอดนางพญางั้นเลยเพื่อนๆ ไม่เจอตัวผึ้งหลวงนะครับผึ้งหลวงเนี่ยส่วนมากกลางวันทีไม่ค่อยออกหากินนะครับ มันจะออกอยู่บางทีกลางคืนก็ออกนะเพราะว่าดอกประดู่บานเนี่ยส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปหมดนะฮะ ถ้ารังไหนอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันบินไปกินได้ครับผมกลางคืนนะครับ ไปครับผม มากับแม็กสองคนครับ
อันนี้เจออีกแล้วนะครับ ข้างทาง
ไปเช็คหนูตัวเท่าไหร่เนี่ย พ่อสอนเมื่อกี้จะกี่ครั้งว่าให้ซื้อไทโย
ของพ่อทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไม่ใช่ครับตัวนี้ไม่ใช่ของพ่อนะของพ่อจะไม่มีแล้วของผมจะไทโยไปเช็คโลโหลไม่ต้องใช้อ่ะ
หมดไปเลยนะ
ผึ้งต่อยตายครับ เนี่ยรังเล็กรังน้อยเพื่อนๆช่วงนี้มีน้ำมาด้วยเต็มเลยเอื้อมถึงไหมเนี่ย โอ้โหติดไรอ้วน โอ้โห เดี๋ยว หนาม ไอ้ต้นพุทราเมื่อกี้เอาไหมหนู โอ้
เอายากนะ โอเคแล้วไงนะ
ผึ้งแก่แล้วแต่น้ำดี เนี่ย เหมือนเมื่อกี้เลยแต่ดีกว่าสวยกว่า เดี๋ยวล้างไม่เอา แจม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  ขึ้นสูงต้องใช้ครบน้อยๆเลยนะเพื่อนๆเพราะว่า มันมีสิทธิ์ที่จะแตกต่อยก่อนนะครับถ้าต้นมันหวั่นนะครับผม สวัสดีคุณต้นครับ ก็อยู่ข้างๆทางขี่มากับเจ้าแม็กเนี่ยครับผมค่อยดูไปเรื่อยนะครับตามพุ่มตามชายคลองชายสระล้างนะครับผม มิมชอบเพราะว่าที่ขี่ผ่านมานู่นไม่มีน้ำเลยเป็นที่แล้งๆนะครับ มันจะห่างรังนะครับผมแต่ก็ได้มา2รังแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะครับไอ้ที่ผมได้มา อันนี้อยู่ข้างทางลาดยางเลยเบลเลอร์ ถือว่าเต็มมามีถอดหน่อยนึงนะครับ ในทรงนี้เกาะอยู่ประมาณวันที่3วันประมาณนั้นนะครับ มิมไวนะครับผมคือมันทำรังไปด้วยฟักไปด้วยนะครับแต่อายุก็เท่าผึ้งนั่นแหละในการฟักตัวนะครับแต่การขยันของมันนะไวกว่า หัวน้ำเลยบูมเบลเลอร์เลย เห็นหัวน้ำป่ะหนู หัวน้ำเบลเลอร์เลยอ้วน กำลังเต็มเลยหนู เห็นไหมเนี่ย
หลังก็สวยนะครับตอนนี้คือการไป
สวยจริงๆอ้วน <laughs> เกิดมาไม่เคยเห็นมิ้มสวยขนาดนี้ เนี่ยหนู สวยไหม หัวน้ำเบลเลอร์เลยเพื่อนๆเด้อ หนักตึงเลยอ้วนโอเคเดี๋ยวหนูเลิกแล้วก่อนแล้วก็มารับก่อน เละๆ ขอครับ หรือต้องยื่นไปแม็กเนาะทั้งกิ่งเลยเนาะผม นี่ไง <laughs> โอ้ยงามจริงๆ งามจัดเลยหนู เนี่ยครับ หัวน้ำบอกสุดแจ่มเลยนะครับผมแล้วก็ตัวอย่างที่ผมบอกมันถอดหน่อย เนี่ยครับตรงวงกลาง อายุอยู่ประมาณ13วันนะเพื่อนๆเนี่ย13วันนะครับผม วัย13-14วันนี่แหละประมาณนั้น หัวน้ำยังแจ่มเลยก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ เดี๋ยวให้แม็กรับข้างล่างครับผมเพราะว่า ไม่ได้เอาอะไรมาใส่นะครับต้องค่อยๆลงไปแบบนี้ ให้แม็กรับโอเคครับผมสวัสดีครับ อ้วน เดี๋ยวกันไกลหนูดู ครบหนู แม็กแพ้มิม หนูมาใต้กกให้พ่อได้ไหม รองเท้าก็ไม่ได้ใส่เจ็บมากๆเลยเพื่อนๆเนอะ เจ็บตรีน เนาะ นี่หนูมางี้นี่หนูเข้าไงเอ้านู่นนู่นนู่น หนูจับอย่าให้โดนไอ้ที่เหนียวนะเดี๋ยวจะเหนียวกล้องจับตรงนั้นแรงๆแน่นๆรอพ่อแป๊บ ครบอยู่ตรงนั้นแหละรอพ่อแป๊บ